สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวประกันสังคมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ประกันสังคมทำอย่างไรไม่ให้ขาดสิทธิ์มสามเก้า รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
จริงๆ การสิ้นสภาพมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยตามกฎหมายกำหนดไว้ทั้งหมดเนี่ยห้า ห้าอย่างด้วยกัน เงื่อนไขที่จะสิ้นสภาพก็คือ หนึ่ง ตาย สอง ลาออกนะคะ สาม ก็คือในเรื่องของเอ่อกลับเข้าเป็นผู้กันตนตามมาตรา สามสิบสาม อีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ สี่ ก็คือว่าขาดส่งเงินสมทบ สาม เดือนติดต่อกัน
ครับ
นะคะ กับข้อสุดท้ายก็คือว่านับจากเดือนปัจจุบันเดือนที่ยังมีสถานะผู้กันตนนะคะ ย้อนไป สิบสอง เดือน ถ้าเงินสมทบไม่ครบ เก้า เดือนก็ถูกตัดสิ้นสภาพเหมือนกันนะคะ
ครับ
ซึ่ง สอง กรณีหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขาดส่งเงินสมทบ สาม เดือนติดต่อกัน